ກາບສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍິນດີທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງດີໄລຟ໌ສະໄຕ ມື້ນີ້ດີຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງ ອ່າ ເບິ່ງນານຳກັນ ເພາະວ່າດີກະຫາກໄປເບິ່ງຄັ້ງແລກຄືກັນ ແຕ່ບັກດົນດົນບໍ່ໄດ້ໄປຫາ ບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງນາ ກໍເລີຍຊິໄປເບິ່ງມື້ນີ້ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເຂົ້ານາຊິງາມບໍ່ ໄປນຳກັນເລີຍເຊີນ ນີ້ເຮົາກໍຊິຂ້າມນ້ຳເຊລະນອງກ່ອນ ນີ້ເຮືອຂອງເຮົາ ເຮົາໄປກັນສາມຄົນ ທາງຍາກຍາກ ຢ້ານມັນລົ້ມພີ່ນ້ອງ ນີ້ຊິບໍ່ລື່ນບໍ່ນ້อ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງນາ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເບິ່ງດົນແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົ້ານາມັນ
เอาละ
ເປັນລະບໍ່ ຂຶ້ນໄດ້ໄໝ ຂຶ້ນເຮືອເລີຍ ຂຶ້ນເຮືອເລີຍ
ตามตักให้เรา
ຮ້ອນ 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 ถ่ายบรรยากาศน้ำแน่ ค่อยๆถ่ายเลย
ปลา
ข้ามเซละนอง นาเฮาอยู่ฟากพู้น เราก็เลยต้องได้ข้ามเซละนองไป เพื่อสิได้ฮอด บักไกลๆหนึ่ง
เด้อแห้งแห้งเด้อ
<laughs> แห้งๆเด้อ ช่วยกันเด้อ เบิ่งแม่แม่เฒ่าเขาเฮ็ดแห้งๆพู้น <laughs>
เฮ็ดแห้งแห้งตะแห้งแห้งไม่แอนแล้ว
เฮ็ดแห้งๆ ไว้น้ำเด้อ น้ำแห้งเด้อ น้ำก็ขึ้นขึ้น ฝนตก น้ำขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไสก็บ่เท่าอยู่บ้านเรา
น้องๆกระดอก
นี่สิฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่เรากำลังสิขุดจิหล่อพี่น้องเราเห็นจิหล่ออยู่นี่นี่เราก็เลยสิขุดจิหล่ออยู่นี่ให้น้องขุดเลย
ขุดเออละ
นี่
เออ
น้องขุดจิหล่อบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่เห็นอิหยังก็เอาเท่านั้นเนาะอันใดที่เป็นกินได้เราสิเอาทุกอย่างที่กินได้ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> มีหน่อไม้ก็สิเอาหน่อไม้จั่งใดให้น้องขุดจิหล่อสิได้บ่น้อ
Murki mà rị mứt bị hoa hoa tay yệt
ย้านมีหากตันไว้ย้านบ่ได้ซ้ำเอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้องจิหล่อกินแล้วนี่จิหล่อนี่เฮ็ดแจ่วนี่คนเก่งขุดนี่ <laughs> บ่กล้าแนมกล้องซ้ำเบิ่งนะทักทายกล้องแหน่ <laughs> นี่ใช่จิหล่อนี่นี่นี่จิหล่อนี่จิหล่อใหญ่ๆงามคือคนขุดเลย ไปไปก่อนเราก็สิไปต่อจักหน่อยเห็นก็เราสิขุดอีกเราก็สิย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆจนฮอดนานี่เราก็เห็นอีกคุ้มนี่จิหล่อของเราใช้แต่แรงงานเด็กขุด ຄວາມສຸກຂອງເດັກບ້ານນອກ ຄືການໄດ້ທຳມາຫາກິນຢ່າງນີ້ ໄດ້ແລ້ວ ຮອດແລ້ວ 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 ນີ້ເດຈິໂລ ໃຫ້ເບິ່ງແນ່ ຈິໂລ ຈິໂລ ຈິໂລນີ້ นี่น้อยเท่ผู้ไปให้นำแม่เฒ่า ขุดแล้วก็ไปให้นำแม่เฒ่า
เอาไม่เท่าอยู่ตกบักบลู
ไป
ไปล้าง
ได้สามโตแล้ว โตที่สี่ต้องตามมาแล้วล่ะ ที่สี่ที่ห้า ได้สิบโตก็ยังไคนะ พอได้ตำแจ่ว ตำกับหน่อไม้แซ่บแซ่บ นี่ในที่สุดก็ฮอดนาเราแล้ว นี่พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่โอ้ย
เด้อ
มันแดดมันบ่เห็น เบิ่ง นี่อันนี้ก็คือตูบของเรา
เอาไปโอ้เอาไปจ้ะ
ตูบของเราอันนี้ นี่ก็คือนาบรรยากาศนาของเรา
เอาไปดอกปอกเลย
มันแดดแรงพี่น้องมันก็เลยบ่เห็น หามุมบ่เห็นเลย นี่
อือก็เยอะ
นาของเรา บรรยากาศ
เด้อมันเอามา
นี่ นี่ก็คือข้าวนาของพวกเรา มันก็กำลังสิ
บอดเออมันเดือด
เป็นอันนั้นล่ะ เป็นข้าวเม่าแล้ว มันกำลังออกดอกพี่น้อง งามคือกัน ข้าวนาเราก็งามคือกัน
ปะเนี่ยบางไว้ฮะ
อันนี้ก็คือต้นสีดา แต่ว่ามันบ่เป็นหมาก มันบ่เป็นหมากหรือว่าเขาเจ้าลักบ่วะ <laughs> เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่พี้เนาะ เราย้ายบ้าน เราก็บ่ได้คุมอยู่พี้ เขาเจ้าก็สิเอาได้ง่ายกว่า นี่โดนโดนเรามาเบิ่งเทื่อ งามงาม
อุ้ยมันดึก
อันนี้ก็คือรูของจิหล่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขุดอยู่นี่เลย นี่เอาขุดนี่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่อืมบ่เห็นรูมันใช่ปะเออ นี่รูมันบักใหญ่พี่น้อง อื้อหือมันอยู่สองโตบ่จักเอ้ยอยู่ในหากไม้จะน่ะก็บ่ได้เลยอันนี้เปลี่ยนกันขุดกับน้อง ให้น้องจับกล้องนะดีจะให้ขุดเอ้ยฮอดแล้ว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 น้องได้แล้วได้แล้วฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วนี่เห็นก้นมันแล้วเห็นก้นมันแล้วนี่ได้แล้วพี่น้องนี่นี่ถ่ายให้ดูนี่ได้บ่เห็นบ่จิโร่ใหญ่ๆปุ๊บเฮาก็สิหักตีนพร้อมย้ำมันไปนี่โอ้ยันเขียวมันสิกัดเอาให้น้องจับเลยนี่เฮาก็สิหาหน่อไม้อยู่นี่เลยเฮาก็สิเอาหน่อไม้นี่นี่เนาะเฮาเห็นหน่อไม้เฮาก็สิเอาหน่อไม้เห็นจิหล่อเฮาก็สิเอาจิหล่อเห็นอิหยังที่ขวางหน้าเฮาก็เอาเบิดไปเลยนี่เฮาก็สิต้มตอนแลงเฮาก็สิไปหาอีกเฮาสิต้มว่ามันสิได้หรือบ่เอ๊ะกอตัวนั้นมันบ่เห็นมันบ่มีกอตัวนั้นบ่เห็นโอ้มีบ่เขาเจ้าเอาเบิดแล้วนี่มีหน่อหนึ่งเลยน้องเฮาหักโอเคเห็นบ่เบิดแล้วบ่เห็นแล้วบ่มีแล้วได้จักหน่อเลยได้หน่อเดียวน้องได้หน่อเดียว อันนี้ก็คือหน่อที่เราหักเมื่อกี้ งามงามไป อึบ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 นี่แม่เฒ่าก็ได้อยู่นี่ได้หน่อ เดี๋ยวเราสิปอกหน่อ
Bữa bài ư ở đây
ข้าวนาเพิ่นงามแรงนี่ โอ้ย <laughs> พลาด เอ้อ ข้าวงามเพิ่น ข้าวนาเพิ่นงาม อันนี้ก็ฮอดนาของเราแล้ว นาที่สองแล้ว
Tại phải lai lao
ข้าวเราคือบ่งามแรงมันสิไปทางไหนทางนี้ก่อนอืมจะพาทุกคนไปชมเบิ่งข้าวเรางามบ่บ่งามเลยเบิ่งนี่ <laughs> คือเป็นจั่งซี้นาคนนาคนอื่นมันคืองามนาของเรามันคือบ่งามบัดนี้ นี่ก็คือบรรยากาศนาที่สองของเรานี่เลย นี่แหล้วพี่น้องมันบ่งามเลยเบิ่ง มันคือเป็นแบบซี้ มันบ่ได้เขียวแบบอุ้มทุ่มแบบนี้หั้นนะ อันนี้มันบ่งามปานใด อันนี้ก็คือตูบของเรา เรือนอยู่นาของเรา บรรยากาศดีดีแบบว่าได้ออกมายามใดได้เห็นหน้าแล้วก็มีความสุขแรงแบบบ่รู้หั้นนะแบบบ่รู้สิเว้าจั่งใดนอกจากว่ามีความสุข อยู่ อยู่ไสก็บ่เท่าอยู่บ้านเราพี่น้อง คำนี้เชื่อได้แท้แท้ว่ามัน มันแม่นแท้แท้เนาะ ຢູ່ໃສກໍບໍ່ມີຄวามสุขเท่าอยู่บ้านเรา เราได้เห็นแบบทุ่งนา เราอยู่ในทุ่งนาแบบนี้มันก็แบบมีความสุขแล้ว ม่วนแล้วพี่น้อง คันข้าวงามนี่แฮ่งกะเต็ก อันนี้ก็งามอยู่ใดนี่ อันนี้ก็งามอยู่ นี่ มันมีหม้องงามหม้องบ่งามพี่น้อง จักหน่อยดีสิพาทุกคนไปเลาะทางพู้น นี่ โอเค ให้เบิ่งคร่าวๆก่อน นี่ฮอดนาที่สองของเราแล้ว จักหน่อยเราสิพาทุกคนไปรับชมเบิ่งไป ไปนำกัน พาทุกคนไปเบิ่งนำกันว่านาเราสิใหญ่สิกว้างส่ำใด สิงามส่ำใดเนาะ นี่นาของเรา มันแดดก็เลยบ่เห็นหุ่งปานใด ไป นี่เนาะ อันนี้ก็ต้นหมากไข่ บ่รู้ภาษาไทยเอิ้นจั่งใด นี่ ข้าวงามบ่ อืม ไป นี่เนาะ กับน้องสาวคนสวย อันนี้มันบ่งามพี่น้อง บ่งามแรงโคตรเลยเบิ่ง เบิ่งก็รู้ว่ามันบ่งาม นี่คือบรรยากาศทุ่งนาของเรา บอกเลยว่าม่วนแรงบ่ เรามานาบ่ได้แล้วก็โคตรม่วนแบบว่ามันเป็นความสุขของเรา เราอยู่ในเมืองก็บ่เท่าเราอยู่บ้านเรา เพราะว่าก็คือคำเขาเจ้าเว้าว่า บ้านเราก็ส่ำนี้ล่ะ มัน มันคือแบบนี้แบบมันคัก นี่วิวเรา นี่ ไป ม่วนแรง <coughs> บาง บางไร่ก็สวยงามเดะ บางไร่ก็ขี้ร้าย บ่รู้เป็นหยัง อันนี้คือไร่ตัวนี้ก็งามเดะพี่น้อง นี่ นี่งามพี่น้อง อันนี้ก็คือขี้ร้ายแรง บัดเบิ่งนี่ว่าขี้ร้าย มันโคตรเลยขี้ร้าย ໄປ ເຮົາຈະເບິ່ງວ່າ เราบ่ได้มานาบักโดนโดนแล้ว ตั้งแต่ดำนา หาก็เห็นนาตัวนี้ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนหลายแรง นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่ นี่ เย้ละเย้โอ๊ยโคตรเลยแบบว่า พัดลมวอยวอยม่วนแรงพี่น้อง ลมพัด เกือบเกือบล้มแล้ว ข้าวก็งามอยู่ นี่ เบิ่งนี่มันของเขาเจ้า นี่เบิ่งของเขาเจ้าหั้นงามงามพี่น้อง ของเขาเจ้างามแรง ของเราก็งามคือกันคือกัน แต่ว่ามันเป็นบางไร่ ไร่ ไร่โต โตงาม โตบ่งามหั้นน่ะ นี่ นาของเราก็ให้เบิ่งคร่าวๆส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ก็คืองามคือกันเนาะ เบิ่งวิวก็โคตรสวยเลย เรามาโดนเทื่อแต่ว่าเรารู้สึกผูกพันแรง เพราะว่าเราเคยอยู่เคยอาศัยอยู่นี่หั้นน่ะ แบบ เราอยู่มาแต่น้อยน้อย เรามาบัดใดแล้วเรามีความสุขแบบนั้น สำหรับเราอยู่พี้ เราเคยอาศัยอยู่พี้ สุขใดก็บ่เท่าอยู่ที่บ้าน นี่ ก็คร่าวๆส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งเท่านี้ล่ะ บ่ได้แบบไปเฮ็ดอิหยังหลาย มีแต่ไปนา ไปเบิ่งนา แล้วก็ไปหาหน่อไม้เลย จักหน่อยก็สิกลับแล้ว ก็เลยหาหน่อไม้แถวแคมทางอิหยัง หาจิหล่อ จิหล่อก็มีอยู่พี่น้องประมาณสิบสาวโตนี่แหละ เมื่อกี้นี่ค่ะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเบิดทุกโตเนาะ ย้านคลิปมันยาวหลายก็ย้านบ่มีคนเบิ่ง นี่ ດຽວເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ ເຮົາຊິໄປ ເຮົາຊິເມືອກ່ອນ ເຮົາຊິຫາໜໍ່ໄມ້ເລີຍ ຢ້ານຄລິບມັນຍາວ ເຮົາຊິຫາເມືອເລີຍ ນີ້ ມີສວນນ້ອງສາວ ມາເຮົາປິດຄລິບນຳກັນ ລອຍ ນີ້ກັບນ້ອງຊາຍ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມຄລິບນີ້ຈົນຈົບ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ໃຜມັກຄລິບນີ້ກະຢ່າລືມໃຫ້ຫຍັງກະ
กดไลค์
ກົດໄລ
กดแชร์กด
ກົດ แชร์กด Subscribe
ไลค์
ຊ່ອງດີໄລ สไตล์เด้อ
ดีไลค์
ผิดพลาดประการใดก็สามารถติชมกันได้เด้อ ขอขอบใจ บ๊ายบาย นี่ให้เบิ่งเบิ่งบรรยากาศก่อน บรรยากาศอยู่นาของเรา